เอ่ยเว้า แต่วันนี้ใจอายบ่คือ เก่า น้องจึงเหงา เศร้าใจห้องไห้ผู้เดียว เป็นย้อนเขาคนนั้น อยากเข้ามาความไอ บ่เหลียวทิมหาเขาไว้ กลางทางเป็นย้อนใจแต่งเลยหาแค่บ่เคยเพื่อใจ มอบฮักให้ไป แล้วอายคือบ่เห็นค่า ใจน้องคนนี้ มันพังบ่เหลืออย่างแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตาที่คอยปลอบใจ ห่างๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้าย เป็นย้อนใจแต่งเลยหาแค่บ่เคยเพื่อใจ มอบฮักให้ไป แล้วอายคือบ่เห็นค่า ใจน้องคนนี้ มันพังบ่เหลืออย่างแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตาที่คอยปลอบใจ ห่างๆใจน้องคนนี้ มันพังบ่เหลืออย่างแล้วอายจ้าเหลือเพียงน้ำตาที่ยังไหล ปลอบใจ ห่างๆ ขอบคุณค่ะ ยูกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ออกซีแน่นอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านด้วยอะไรคะ
ก่อนอื่นมีจดหมายขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อ จะพยายามอ่านนะคะ <coughs> โอ้ยังน้อนี่เนาะ
กระบะกระบะ
กระบะอีซูซุสีขาวนะคะ กระบะอีซูซุสีขาว ป้ายทะเบียน2ทผู้เท่ายอผู้หญิงนะคะ8012นะคะ กรุงเทพมหานครกรุณาหยับรถของท่านตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยางหัวเด้อยุขางสังกะสีเด้อ
ครับผม
โอ้ ขอบคุณคนเขียนจดหมายมาด้วยนะคะสุดยอดสุดยอด
<laughs>
ขอบคุณช่อดอกไม้ด้วยนะคะ โอ้ยหนาว <laughs> หนาวไหมคะ หนาวอยู่บ่แม่ โอ้ยยูกิจะขอบคุณค่ะ ถ้าหนาวมีวิธีแก้หนาว
ทำยังไงครับ
กินเบียร์สิคะรออะไร
นี่แหละวิธีที่ดีที่สุด
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเด้นางโอ้ยเด้นางหัวใจว่างบ่นอกคำนางเจ้าผู้แก้มรวยรวยสาวสมสวยเจ้าผู้รวยคนโกมีคนจองสองแน่เลี้ยวเบิ่งแก้มเบิ่งแก้มสาละน้องเบิ่งแก้มกระนวลพองสดใสเป๊แต่สูนตาบ้านเปิดมาได้ก็พอแล้วมองแล้วเห็นแล้วใจสบายสวยดังตากวางในเทพนิยายมือเดียวจะเลี้ยวมองใช้ไหลและมือใส่ใส่ใส่น้ำยาบางๆได้เห็นนางคนที่เดินผ่านเจ้ามาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเราบริการทั้งคนหนุ่มคนสาวสาวเสียสาวต่อเบาเสียงบางนา คนตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนขอแค่มาสองแห่งลืมกินข้าวแล้วจะลูกเมียมาตามความงามเจ้าไผไม่เห็นกะซาความงามเจ้าไผไม่เห็นกะซาซุ้มดาราบาโปก็ยังแพ้คนนางผู้บางห่างคือพี่ก็เลยลงซุ้มบางห่างคือพี่ก็เลยลงใจเพราะวงน้ำสาวผู้นางเงาสิเป็นปลาเที่ยวมาละตัดผมบ่เสาผมบ่ทันยาวกับป้าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยดักแรกตาซอยมาเสริมกำลังใจเสริมพอใดมีความสดใสใส่มือหนึ่งหนึ่งแน่นักเอ้ยมาหัวใจมันตึงยังเป็นละสึกเกิดมาบอสนารถเก่งแม่มายังบอสนารถเก่งแม่มายังมีแต่คนมาถามหนุ่มท้องสิเป็นครูครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาครูสจก็เอาเงินมาทุ่มสจก็เอาเงินมาทุ่มหายพี่ลูกจุกคือหัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองหมายปองน้องนางเสริมสวยเสียดายที่พี่ชายไม่รู้ไปถ้าพี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งคนสวยไว้เสริมพี่คนเดียวเที่ยวไปจองเที่ยวไปแลมองยามเศร้ายามคำแน่นางเอ้ยยังมีคนทำมาคุยจอกละมาทุกใจง่ายกันเลยจอพี่สวยทุกใจง่ายเขาโชว์ว่าอังน้อยลงมาสาวสวยสิปล่อยตายละเด้อน้อง สิป่วยตายแต่น้ำนอง ขอบคุณค่ะ เฝ้ากินเฝ้าริดเฝ้าเมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้บ่าวผู้สาว อ้ายจนสิทนใดบ่นอ บ่ทนเลยบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอถามเจ้าเรื่องหาเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ที่ต้องให้รอ หลายข่าวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะทุกทุกอย่า บนเส้นทางคนจนวุ่นวายเธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมน้อง หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางเอ้าทางเดินกว้างมีพงน้ำอย่างหินทางชีวิตอายบ่นิ่งสิสูงขึ้นบ่ต่ำลงหลายห้อยคงแต่พอบ่ทางตันแหกใจฉันนั่นคือเธอสิฟ้าฟันนั่นดิน ยุงหรือเหียนบินต่อพร้อมสิไล่คันแม่นเจ้ารับได้สิพูดไม่คนตอบเจ้าบ่ท้อพี่กะบ่ยอมถอยมีเธอคอยเพียงฝันเมื่อยกับพักหาย เสียงขมิ้นว่าเขาจนจะทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้า ต่อยต่ำคันเจ้าว่าพร้อมอายสิยอมลำบากตรากตรำ เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายอยากหูเดหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบ่ท้อสิยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบ้างทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ พี่ชายพร้อมเติม อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งแล้วแม่ดันกระแตเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นโสดหล่อที่หน้าปริกหน้าโปรดหล่อจ้างกันหน้านังยังสดแม่ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียวไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาได้หรอ พกเมียมาได้หรอเนี่ยพกเมียมาได้หรอพกเมียมาได้หรอเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาดู หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็อ ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นละเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยและหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินโด ไม่น่าพกเมียมา มา พกเมียมาได้หรอ พกเมียมาได้หรอเนี่ยพกเมียมาได้หรอพกเมียมาได้หรอเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาดู เอามาทำไมล่ะ หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียวไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นทางและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นละเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยและหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตรีตราเสียดายเงินน้อยไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาได้หรอ พกเมียมาได้หรอเนี่ยพกเมียมาได้หรอพกเมียมาได้หรอเนี่ยแม่มาแค่นี้ก็พกเมียมาดู ขอบคุณค่ะ พาสาวๆไปตามหาผู้ชายในฝันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันดีนาตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี